ครับที่บริเวณไซต์งานก่อสร้างตอนนี้ มีฝนตกหนักนะครับ ด้าน ห้อง ต่ำกว่าระดับพื้นดินเนี่ยมันน้ำลงมาท่วม แล้วนะครับ ต่ำกว่าระดับพื้นดินประมาณ เมตรเศษๆนะครับลงมา นี่น้ำก็ มาท่วมแล้วล่ะ เราจะรับได้ แค่ไหนระบบ ที่ โครงการก่อสร้างของบริษัท CCK ในซอยสุขุมวิท 45 นะครับ ช่วงนี้ประมาณตี 3เศษ นะครับ ตี 3ของวันที่ 10นะครับ รายงานโดยกับผมรปภ.อารย์ศรี ปินะถาครับผม